สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ ต้องแนะนำคันนี้เลยสำหรับคันนี้เป็น isuzu mu-X นะคะ ปี 2017 ราคาคันนี้นะคะ ตั้งขายเพียง 769,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 93,000 กิโลเมตรเอง ลูกค้านะคะที่กำลังมองหาตัวรถที่ไมล์น้อยอยู่นะคะ แล้วก็ราคาถูกนะคะ ต้องแนะนำคันนี้เลยสำหรับตัวนี้ลูกค้าได้เครื่อง 1.9 นะคะ เป็นเครื่องที่บอดี้ไม่ได้ใหญ่และแถมประหยัดน้ำมันด้วย พามาชมรอบคันของคันนี้กันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytiming ติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย และมีไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เดิมแท้จากโรงงานเลยนะ ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ ว่าตัวรถนะคะจะยังไม่ได้ปรับสภาพใด ๆนะคะ เข้ามาแบบนี้เลยนะ อาจจะมีแค่นำไปล้างเฉยๆนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ปรับสภาพหรือยังไม่ได้ชงรถเลยนะ ลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ แคปป้ายทะเบียนมาสอบถามเอิญได้นะคะ 6กไก่สเสือ 2073 เบอร์นี้เลยป้ายทะเบียนนี้เลย <laughs> ลูกค้านะคะได้สีบรอนซ์เงินนะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้ mu-X นะคะเข้ามาที่บริษัทเยอะมากๆนะคะ และก็คันนี้นะคะเป็นตัวเลือกเพิ่มให้กับลูกค้าอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ไมล์น้อยมากๆ เช่นเดียวกัน ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ ลูกค้าขาคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ยางปี 2021 นะคะ สัปดาห์ที่ 45 เป็นยางของ Goodyear ด้วย และแถมตัวแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ตัวน็อต 6 รูแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะคะ แต่ก็อาจจะมีในส่วนของตัวสีดำที่จางไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทางเพชรยนต์จัดการให้กับลูกค้าเลย บอกเลยว่าแม็กถ้าชงมาใหม่กิฟแน่นอนนะคะ โครงสร้างด้านในก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับนะคะ ที่สำคัญคานด้านในนะคะ ก็ไม่มีการบุบบิดเบี้ยวบิดเบือนด้วยสำหรับคันนี้บอดี้ด้านนอกนะคะ เป็นสีเดิมๆที่ไม่มีร่องรอยการชนหนักเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ที่ติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะ ที่สำคัญนะคะ กระจกของตัวรถนะคะ ก็เดิมแท้เลยนะ ให้ดูโค้ดนะคะ ต้องเหมือนกันนะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักจนต้องเปลี่ยนกระจกมาอย่างแน่นอน และแถมคันนี้นะคะ ได้เป็นที่จับโครเมียมนะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวชงให้กับลูกค้าใหม่โครเมียมตรงนี้ก็จะเงาวับเลย พามาชมตัวยางเส้นที่ 2 นะคะ ก็เป็นยางของ Goodyear เช่นเดียวกันสำหรับตัวยางคันนี้นะคะ ก็ได้ปีเดียวกันเลยนะ ปี 2021 นะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ ที่เดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อต 6 รูแบบนี้เลย ตัวแม็กนะคะ ก็ไม่มีร่องรอยการชำรุดใดๆเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆเลยนะ ดอกยางของตัวนี้ก็สามารถใช้ได้อีกทีก็หลายปีเลยนะคะ ลูกค้าขาคร่าวๆก็ประมาณ 2 ปีเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นสัปดาห์ที่ 45 ของปี 2021 เลย โครงสร้างด้านในนะคะ ตัวคานก็เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มียางอะไหล่อยู่ด้านล่างของตัวรถให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะ กระจกเดิมๆนะคะ เหมือนกันทั้ง4บาน เดิมๆเลย สำหรับบอดี้ด้านหลังคันนี้นะคะ ก็ได้ในส่วนของสปอยด้านหลังมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คาดด้วยเงาโครเมียมแบบนี้เลย ป้ายทะเบียน 6กไก่สเสือ 2073 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพด้วย และแถมที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องนะคะ ที่มีกล้องถอยติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะ คันนี้นะคะ isuzu เปิดมาได้ 60 ปีนะคะ ต้องแนะนำคันนี้เลยนะ มาพร้อมกับไฟเบรกนะคะ ที่อยู่ด้านบน แล้วก็มีในส่วนของตัวที่ปัดน้ำฝนนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ป้ายทะเบียนมาของอาคานีแคปิตอลนะคะ สำหรับตัวแม็กเส้นที่3นะคะ ก็เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อต6รูเหมือนกันเลย และแถมที่สำคัญนะคะ ตัวยางที่ได้นะคะ ก็เป็นยางสัปดาห์ที่ 45 ปี 2021 นะคะ เป็นยางของ Goodyear เลยนะ ให้ดูนะคะคานโครงสร้างด้านในนะคะ ไม่มีร่องรอยนะคะ การชำรุดขีดข่วนหรือดัดแปลงใดๆมาอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดตั้งมาได้ 23 ปีนะคะ ไม่เคยตัดต่อเลขตัวถังอย่างแน่นอน โค้ดเดิมๆเลยนะ เหมือนกันทุกบานเลยนะคะ ให้ลูกค้ามั่นใจนะคะ ว่าตัวรถที่เราได้มานะคะ สภาพนะคะ คัดสรรเกรด A มาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะเดี๋ยวตรงนี้ขัดใหม่ให้ลูกค้าเงาวับแน่นอนนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแบบนี้เลย เรามายางเส้นสุดท้ายเส้นที่ 4 นะคะ เป็นยางของ Goodyear เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวยางคันนี้ก็เป็นยางปีเดียวกัน สัปดาห์เดียวกันเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ บอกเลยว่ายางทั้ง 4 เส้นที่ลูกค้าได้ไปนะคะ เป็นยางของ Goodyear นะคะ ปีใหม่หมดเลยนะคะ ปี 21 เลยนะ ตามสภาพรถเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวน็อตนะคะ ของตัวรถคันนี้นะคะ ไม่มีรอยไขรอยงัดแงะด้วย และที่สำคัญอีกอย่างนะคะ ตัวแม็กก็เป็นแม็กเดิมๆเลย คันด้านในก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ พาลูกค้านะคะ ไปดูภายในคันนี้กันเลย ภายในคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน2ฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่า พวงมาลัยไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือชำรุดใดๆด้วย แล้วก็โลโก้ของ isuzu อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย คือดี ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวตัวเบาะนะคะ ทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็จะหุ้มให้กับลูกค้าใหม่เลยนะ บอกเลยว่า เดี๋ยวทำให้ใหม่ใหม่กิฟแน่นอน คันนี้ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ ปรับไฟฟ้าด้วยถือว่าสะดวกสบายในการขับขี่มากๆนะคะ ไม่ว่าจะปรับลง โซฟลง ขึ้น แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ได้เป็นในส่วนของตัวเกียร์ออโต้นะคะ ที่หัวเกียร์เป็นสีดำแล้วก็เป็นลายไม้แบบนี้เลย ตัวแอร์นะคะ ได้เป็นแบบหมุน คันนี้มีจอแล้วก็มีกล้องถอยให้ลูกค้าด้วย เดี๋ยวเอิญจะลองสตาร์ทรถคันนี้ให้ลูกค้าชมกัน คันนี้เป็นกุญแจแบบนี้นะ เรามาลองสตาร์ทกันนะคะ กุญแจแบบนี้ข้อดีก็คือเขา ปั๊มได้ ตัวเครื่องเบามากนะคะ แล้วก็ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้า แล้วก็ปรับออโต้ด้วย มีตัวกันลื่นให้ แล้วก็ ฝั่งประตูนะคะ เป็นกระจกออโต้คนขับ ฝั่งอื่นปกติทั่วไป มีปุ่มล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ ภายในรถ เดี๋ยวลองกดนะคะ ในส่วนของปุ่มกระจกพับให้ดู เดี๋ยวลองปรับให้ดูด้วย ใช้งานได้ปกตินะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่สะดวกสบายมากๆนะคะ ในการขับขี่ เดี๋ยวจะลองเปิดแอร์นะ เทสให้เลยนะคะ ว่าแอร์เย็นหรือว่าไม่เย็น ตัวแอร์มาแล้วมาแล้ว เย็นนะคะ ปกติดีมาก เดี๋ยวจะลองในส่วนของเปลี่ยน เกียร์ กล้องถอย ใช้งานได้ปกตินะคะ ทุกอย่างบอดี้ภายในนะคะ ก็ใช้ได้ปกติเช่นเดียวกัน พวงมาลัยได้ฟังก์ชันนะคะ รับสายวางสายได้เลย ถือว่าสะดวกสบายมากๆ ที่สำคัญนะคะ คันนี้ได้น้ำมัน เต็มถังด้วย แบบนี้เลย หน้าจอหน้าปัดคือดี มีที่ใส่แว่นตาให้ด้านบนนะคะ แล้วก็มีในส่วนของไฟส่องแผนที่ให้ด้านบน 2 จุดแบบนี้เลย แถมด้านบนของกำมะหยี่คันนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆเลยนะ คอนโซลในส่วนของที่บังแดดนะคะ ก็ยังไม่เคยแกะออกจากถุงด้วย ตัวนี้ในส่วนของตัวกระจกนะคะ เดี๋ยวจะแก้ไขให้กับลูกค้านะ เพราะว่าตัวรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ มันอาจจะมีหักหรือหลุดไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทางเอิญนะคะ จะเปลี่ยนให้ลูกค้าได้ค่ะ มาพร้อมกับคอนโซลนะคะ ด้านบน ที่มีในส่วนของบอดี้การเก็บสัมภาระนะคะ ตัวรถยังไม่ได้เอามาตั้งขายนะคะ แต่อยากเอามาให้ลูกค้าดูก่อนนะ ว่าคันนี้เข้ามาแบบนี้เลย คันนี้นะคะมีในส่วนของหนังสือคู่มือรับประกันทุกอย่างนะคะ หรือคู่มือการใช้งานในรถนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่สะดวกสบายมากๆเลย คันนี้มีที่อิงไหล่ให้กับลูกค้านะคะ ที่อิงไหล่ให้เป็นสีเบจมาพร้อมกับตัวเบาะ เดี๋ยวเบาะนี่ทางเรานะคะ ก็จะเปลี่ยนและหุ้มใหม่ให้กับลูกค้าด้วยนะ ถือว่าดีมากๆ เราไปชมบอดี้ด้านหลังกันดีกว่านะคะ ที่จับด้านในรถเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะ พามาชมบอดี้ด้านหลังกันค่ะ สำหรับบอดี้ด้านหลังคันนี้นะคะ ที่จริงถ้าเกิดเขาพับเบาะความยาวของเขาจะประมาณนี้เลย ก็ถือว่า มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระให้กับลูกค้า เยอะมาก เยอะมากๆเลยนะคะ ลองดันขึ้น อึ๊บ ก็จะประมาณนี้ โอเค smooth มากเลยนะคะตอนนี้ มาพร้อมกับที่อิงไหล่ให้ตรงกลางนะคะ วืดค่ะวืด ที่อิงไหล่มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะสองฝั่ง แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้จะทำความสะอาดเบาะให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในหรือภายนอกเลยนะ ตัวเบาะเดี๋ยวจะหุ้มให้ลูกค้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าใหม่กริบแน่นอนค่ะ body ด้านหลังก็สามารถที่จะเก็บสัมภาระหรือขนของได้นะคะ ไม่ว่าจะออกต่างจังหวัดหรือขับในกรุงเทพก็มีช่องทางในการขับขี่เพิ่มขึ้นนะ ตัวแอร์นะคะก็เย็นใช้งานได้ปกติเลย มีในส่วนของตัวไฟให้กับลูกค้าด้วย เป็นไฟส่องแผนที่ด้านหลังนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวจอ ตัวจอก็คือใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันค่ะ มีรีโมทมาให้ทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ปกติดี ตัวนี้เดี๋ยวซีลลมออกให้ใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่งเลยนะ ตัวนี้ก็มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะ ฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้ ถ้าคันนี้ลูกค้าก็ได้ไมล์น้อย แล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากด้วย แล้วก็ได้ยางปีใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะดูห้องเครื่องยนต์ของคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ inbox มาสอบถามเอิญได้นะคะ ผ่านไลน์ที่หน้าจอได้เลยนะ หรือสนใจออกรถคันนี้นะคะ ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลย แอดไลน์หาเอิญนะคะ เบอร์นี้ได้เลยนะ ลูกค้าที่กำลังสนใจอยากออกรถอยู่นะคะ ต้องแนะนำคันนี้เลย เป็นรถครอบครัวด้วยนะคะ แถมประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวเครื่องยนต์ 1.9 ด้วย สนใจคันนี้นะคะ inbox สอบถามเอิญและสำหรับคลิปนี้ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ